สบายดีเด็กๆทุกคนเนาอมื่อนี้ครูเกวสิพามาเล่นเกมถ้วยคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเนาะซึ่งพวกเขาสิม,มาถ้วยกันในหมวดของสัตว์เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วเขามาเริ่มกันเลยไปขอที่หนึ่งแลบบิดแลบบิดกระต่าย ขอที่สอง elephant elephant 사ข้อ,อที่สาม bird bird นก 44 Mosquito Mosquito Nhu ขอท่าข่าวข่าวง ข้อที่หกเราะเขาด้เราเคข้อที่เจ็ด굿굿าน คอจิแปะคอสคอสมา้อจิเก่าเ e t u เ t l e เต่า ขอที่สิบแครบแครบกระปูขอที่สิบเอ็ดเบลแบลมี ข้อที่สิบส butterfly butterfly แรงกระเบือข้อที่สิบาม zebra zebra มาลาย ข้อที่สิบสี่คริกเก็ตคริกเก็ตแมงกิรีข้อที่สิบห้าเก็ตโกเก็ตโกตับโป คอที่สิบหกคราวคราวกคอที่สิบเจ็ดพีกพีกหมู ขอที่สิบแป l เซหอยขอที่สิบ k ก้าชักล k กาสลามขอที่ส ไลออนไลออนสิงโตคอที่สเอทฮิปโปโคเทมัสฮิปโปโคเทมัสฮิปโปคอทีสสอง Maus, Maus, Nu no. Code 3 H, H, Kai. ออ t เตรชออ i รลูกกระจอกเทศขอทีอท่สหา,าพกคอคพค,อคนกยูขอที่ส Good. Good. B. Khoti so Dark. Dark. Pet. Khoti so sheep sheep ข้อที่เสเกาแข้งกระลูนแข้งกระลูนจิงโจวข้อที่สาสบ r i n o สซู r ั s r รนอสซ o r ั s เหี้ยถึงใ้ทุกคนถึงจะคอขอบใจที่หับสมและหัวสนุกไปดำการเราที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเนาเผื่อเวลาเราลงคลิปไปมันจะได้เจ๋งเตือนไปหาทุกคนเรา แก็เป็นกำลังใจในการหคิดใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้่วมสนุกไป่้มกันในครั้งต่อไปกอขอบใจแนละ้ว